EDT Top สิบ by Travel Channel Thailand
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะกับตนแต่กับฝ้ายค่ะ อยู่ด้วยกันกับรายการ EDT Top สิบ กับ สิบ สถานที่กินดื่มเที่ยวยอดนิยมสุดชิคแสนเก๋ที่เราเอามาอัปเดตคุณในทุกๆ สัปดาห์นะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชื่นชอบเรื่องของการท่องเที่ยว ชอบหาสถานที่กินชอบหาสถานที่ดื่มเนี่ยนะคะ ต่อไปนี้อย่าลืมค่ะ ขอให้นึกถึงเราเป็นอย่างแรกเวลาที่คุณจะออกไปเที่ยวออกไปกินออกไปดื่ม เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละสถานที่เนี่ยนะคะเราคัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยทีเดียว
ครับ
มีตรงมีธีมด้วยนะ ในแต่ละสัปดาห์ อย่างเช่นสัปดาห์นี้มีธีมอะไรคะ
สัปดาห์นี้นะครับเรามาในธีมของ Top สิบ รวมร้านอร่อยทั่วไทย อาหารเหนืออร่อยล้ำ by Nestle Pure Life ครับ สนับสนุนโดย Nestle Pure Life น้ำดื่มแบรนด์ระดับโลกที่ผ่านการควบคุมคุณภาพถึง สิบสอง ขั้นตอน ดื่ม Nestle Pure Life เพื่อชีวิตที่ดีครับ
อืมทีนี้มาแบบนี้เนี่ยนะคะ พูดถึงอาหารเหนือแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปเที่ยวเมืองเหนือเนาะพอขึ้นไปเที่ยวเมืองเหนือปั๊บเนี่ยนะคะโอ้โหจริง
ครับ
ๆ แล้วเขาไม่ได้มีดีแค่อาหารเหนืออย่างเดียวอาหารอื่นๆเขาก็อร่อยอร่อย
ใช่
ดังนั้นตอนนี้ใครที่กำลังจะขึ้นเหนือ อย่าเพิ่งออกจากบ้านค่ะ ดูเราให้จบก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเที่ยวจะได้มีที่กินที่ดื่มที่เที่ยวที่มันหลากหลายแต่อร่อยเวอร์เริ่มที่แรกเลยดีไหมคะ
ครับ เริ่มที่แรกกันนะครับ ชื่อว่าร้านไก่ทอดเที่ยงคืนที่เชียงใหม่
อืม
ร้านนี้เนี่ยใครที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่จะต้องรู้จักเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
อืม
ไก่ทอดเที่ยงคืน ร้านขายไก่ทอดที่แต่เดิมเริ่มขายกันตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเวลาให้เร็วขึ้นกว่าเดิมมาห้าทุ่ม ตั้งอยู่ที่ถนนกำแพงดิน เมนูแนะนำของร้านคงหนีไม่พ้นไก่ทอดที่ทั้งสดใหม่ แต่ไม่มีเพียงแค่เมนูไก่ทอดเท่านั้นนะครับ ยังมีไส้อั่วหมูทอดหมูกรอบ น้ำพริกหนุ่มเนื้อแดดเดียว ให้ได้เลือกอร่อยได้ตามใจชอบ อร่อยรอบดึกแบบนี้ เลยต้องยกให้เป็นร้านที่ห้ามพลาดของบรรดานักเที่ยวยามราตรีแล้วล่ะครับ ร้านไก่ทอดเที่ยงคืนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครที่อยากไปลองชิมแล้วก็ไปได้เลยครับร้านนี้นะครับ
อืม
เปิดตั้งแต่ ห้าทุ่มจนถึงตีห้าครับ อยู่ติดกับโรงแรม
อืม
Imperial แม่ปิงครับผม
อืมทีนี้พอเที่ยวเชียงใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมไปเชียงใหม่ต้องนึกถึงการขึ้นดอย
ครับ
พอขึ้นดอยเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงดอยอ่างขาง
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากจะขึ้นดอยอ่างขางแต่กลัวว่าระหว่างทางจะเกิดหิวขึ้นมาไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะถ้าเกิดว่าหิวนะคะก็ฝากท้องกับร้านนี้ได้เลยค่ะกับทิ้งทิ้งโภชนาดอยอ่างขางค่ะ ถิงถิงโภชนาตกแต่งตัวร้านด้วยสีเหลือง บรรยากาศภายในร้านเน้นสบายๆค่ะ ร้านเปิดกว้างรับลมจากภายนอก เมนูอาหารแนะนำของที่นี่คือ ไก่บ้านตุ๋นโสม ผัดเห็ดหอม ปลายูนาน ผัดยอดมะระหวาน และผัดคะน้าฮ่องกง เมนูที่แนะนำไปเรียกได้ว่าใครมาที่นี่เป็นต้องสั่งค่ะ เพราะของเขาอร่อยจริงๆ อยากไปแบบถูกต้อง
ครับ
ไม่หลงทางไม่ขับเลยไปถูกเวลาสแกน คิว อาร์ Code เลยค่ะ
ง่ายแล้วก็จบเลยล่ะครับพี่ฝ้ายครับ
จะต้อง
ที่ดอยอ่างขางยังไม่หมดนะครับ นอกจากคุณจะได้ชมความงามของทัศนียภาพแล้ว ผมยังมีอีกหนึ่งร้านให้คุณได้เลือกอร่อยครับ นั่นก็คือร้านดอกเหมยดอยอ่างขางครับ
อืม
ร้านอาหารดอกเหมยตกแต่งสไตล์จีนยูนาน โต๊ะและเก้าอี้ทำมาจากไม้ ภายในร้านกว้างโปร่งโล่งสบาย มีโต๊ะรองรับลูกค้าเยอะมาก และเมนูเด็ดเมนูโดนของทางร้านที่นี่คือ ขาหมูหมั่นโถ ขาหมูยูนาน ไก่ดำตุ๋นโสม และซี่โครงหมูตุ๋น ถูกใจเมนูไหนก็เลือกอร่อยได้ตามสบายเลยครับ ร้านดอกเหมยนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่งอน อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยนะครับ
ครับ
ใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศไปซัดข้าวต้มที่นั่นได้ครับ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครับ มีเมนูให้คุณได้เลือกหลากหลายครับ
อืม อืมทีนี้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวในเชียงใหม่เนี่ยยังมีอีกเพียบเลยค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่ไฟไปมาแล้ว คือม่อนแจ่ม ขึ้นไปบนม่อนแจ่มเนี่ยนะคะ นอกจากจะเห็นวิวที่สวยงาม ไปเล่นรถมงรถแมวอะไรกันแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่คนเขาจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
อืม
ดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จก็ไปทานอาหารที่นี่เลยค่ะ กับร้านอาหารบนม่อนแจ่มค่ะ ร้านอาหารม่อนแจ่ม ร้านอาหารเล็กๆ บรรยากาศสบายๆ ตั้งอยู่ริมเขา ภายในร้านมีเมนูอาหารหลากหลายให้เลือกรับประทานค่ะ ทานไปพร้อมกับนั่งชมบรรยากาศสบายๆ สงบๆ แล้วยิ่งถ้าไปนั่งจิบกาแฟหรือชาในตอนเช้าๆ จะได้เห็นเมฆหมอกเหมือนกับคุณอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะสิ่งที่เลิศมากที่ชอบนอกจากจะเป็นเรื่องของบรรยากาศแล้วนะพี่โตนอาหารเนี่ยเขาจะมีเหมือนอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอะเอออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเลิศมันใช่ใครอยากไปไปเลยค่ะอยู่ที่ม่อนแจ่มนะคะอยู่ในอาคารของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยเปิดตั้งแต่เช้ายาวไปถึงสองทุ่มเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับผม เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่านะครับพี่ฝ้ายครับ
ดีค่ะ
เพราะว่าเราพาขึ้นดอยขึ้นอะไรแล้ว ผมรู้สึกว่าเราเริ่มเมื่อย
ค่ะ เข่าเข่าเข่าจะสุดแล้วโอเค
<laughs> เข่าไม่ค่อยดี พักกันก่อนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
EDT Top ten by Travel Channel Thailand.